อุ้ย นี่ลูกพม่าที่ไหนเนี่ย อาบน้ำแล้วเหรอ อู้ไหนกองกอยทำท่าไง เฮ้ ใช่ไหม โอ้ ใครทาแป้งให้ ดินทาเองเหรอ
ใครก็รู้ว่ายิบพาเที่ยวก็มีแต่ความสนุกครื้นเครง ยิบพาชมเมืองไกลๆเสียงหัวเราะดังไปทุกทีไอรินและนาดาเคียงข้างกันเสมอ
ร้าน จะเดิน ไปดูกันก่อนว่ามีร้านอะไร
สร้างความทรงจำในทุกวัน
ไอ้นั่นมีเราไปกินร้านนี้กันไหมไอ้ชื่อว่าใต้ร่มปาล์มอยู่ท่าเลน ใช่เป็นร้านส้มตำเป็นร้านอะไรนี้ด้วยไปกันไหม
ไปไหม ไปเลย
ไป ถ้าลินไปไหนทำตาหวานให้ก่อนทำตาหวานในกล้องก่อน อาจจะ
น้ำตาน่ารัก
ทำท่าได้ละไหนเครียดเครียดยังไงเครียด
เอาอะไรลูก เห็นอะไร อะไร
ร้านใต้ร่มปาล์มฮะแนะนำเลยร้านนี้มากันได้ครับอยู่แถวอ่าวท่าเลนนะฮะ ก่อนลินเป็นผัดซีอิ๊ว ใช่ไหม
ร้อนลูกร้อน
ร้อนเหรอ เป่าด้วยเป่า
กินในจานน้องอะเย็นแล้ว
น้องก็เป่าด้วยลูก ไง <laughs> โอเคฮะ ตอนนี้เราออกจากร้านอาหาร ใต้ร่มปาล์มนะครับ ตอนนี้เราจะไปกันที่พักของเรา ทีนี้เราจะไปพักกันที่ ตะมะโฮเทล เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ที่โรงแรมกันครับ ไปกันเลย
ใครก็รู้ว่ายิบพาเที่ยวก็มีแต่ความสนุกครื้นเครง ยิบพาชมเมืองไกลๆเสียงหัวเราะดังไปทุกที
โอเคฮะ ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ ตะมะโฮเทลฮะ นี่อยู่ด้านหลังเรา เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอิน แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปในห้อง แล้วก็เราจะทำอะไรกันบ้างในโรงแรมครับ เดี๋ยวติดตามชมกับ EP นี้ต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เช็คอินได้มาแล้วนะครับ ห้อง 404 ชั้น 4 เดี๋ยวเราไปที่ห้องกันนะฮะ โอเคฮะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาทุกคนนะครับไปดูบรรยากาศภายในห้องก่อน มาก็จะมีไม้แขวนผ้าราวผ้า ที่วางกระเป๋านะครับ ตู้เซฟ มาตรงนี้นะครับ ตู้เย็น ตู้เย็นใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ถ้วยแก้วกาแฟ ขวดน้ำ2ขวด กระจก ทีวีนะฮะ แล้วก็ เตียงนะครับ เป็นเตียงเดียว แล้วก็มีโซฟาให้ แล้วก็ออกมาตรงระเบียงก็จะมีเก้าอี้ให้ แล้วก็วิวบรรยากาศข้างนอกนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน ตัวนี้เป็นโซนห้องน้ำนะทุกคน นี่ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า กระจกบานใหญ่ มีห้องอาบน้ำกระจก แล้วก็ห้อง ชำระนะครับ ก็จะอยู่นี่แยกออกมา ที่เรามาพักนะฮะนั่นก็คือตามะโฮเทลนะครับ ผมก็จองกับ trip.com เหมือนเดิมนะครับ ในราคาที่ ถูกกว่านะครับ ปกติเนี่ยห้องนี้จะอยู่ที่1,000กว่าบาท แต่ผมจองอยู่ที่700กว่าบาทนะครับ นั่นก็คือส่วนลด เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ เราไปพักกันที่ Sea Seeker นะครับนู้นเนี่ยห้องจะแพงกว่า ส่วนที่นี่นะครับจองห้องธรรมดานะครับ อยู่ที่700 บาท ตามชมครับกับ EP นี้ฮะยิบพาเที่ยวครับ โอเคฮะ ตอนนี้ลงมาที่สระน้ำนะครับ พาลูกสาวแล้วก็ภรรยามาเล่นน้ำนู่นด้านหลังเป็นสระน้ำไปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันฮะ ที่พักที่ตะมะโฮเทลก็ จะมีทั้งหมด4ชั้นนะฮะ ผมก็พักอยู่ที่ชั้น4แล้วก็มีสระน้ำ นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำนี่ เดดินกับมิมี่กำลังจะเล่นน้ำเลยครับ
ใครก็รู้ว่ายิบพาเที่ยวก็มีแต่ความสนุกครื้นเครง หยิบพาชมเมืองไกลๆเสียงหัวเราะดังไปทุกทีไอรินและนาดาเคียงข้างกันเสมอ สร้างความทรงจำในทุกวัน
โอเคตอนนี้กำลังจะกลับขึ้นไปห้องครับ อุ้ยนี่ลูกพม่าที่ไหนเนี่ย อาบน้ำแล้วเหรอ อู้ไหนกังปังทำท่าไง เฮ้ ใช่ไหม โอ้ ใครทาแป้งให้ ดินทาเองเหรอช่วยไหม เดี๋ยวบอกในกล้องก่อนช่วยไหม ทาแป้งช่วยไหม อันทำนะช่วยไหม อันทำดีละ ช่วยโอเค หลังจากที่เราเล่นน้ำสระน้ำกันเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะ ลงไปหาอะไรกินกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างล่างมีอะไรให้เรากินกันบ้างนะครับไป พี่เหมียวเมื่อกี้ ดินเห็นยัง เหมียว นี่ไงพี่เหมียว <laughs> พี่เหมียวตกใจดินเลย พี่เหมียวตกใจเลย พี่เหมียวไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ย เหมียวไปไหนเนี่ยอ๋อพี่เหมียวอยู่ข้างล่างนี้เหรอ พี่เหมียวก็ลินดินไงพี่เหมียว เสียงดัง <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินหน้าโรงแรมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่า จะมีอะไรให้เรากินบ้างไปดูกัน
ก้อนหิน
มามิ
ไปขวาได้แบบนี้นะ
ฝั่งขวาโอเคเดี๋ยวเราจะไปฝั่งขวากันทุกคน ร้าน น้ำด้วย เดี๋ยวเรา จะเดินไปดูกันก่อนว่ามีร้านอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา พอเดินผ่านตรงนี้มาปุ๊บไฟดับมืดตื้อๆเลยทีนี้ ตรงนี้เป็นอาหารตามสั่งผัดไทยกุ้งสด ร้านมีก๋วยเตี๋ยวด้วยมีโรตีด้วย ฝั่งโน้นก็จะมีหมาล่าทุกคนนู่น ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงฝั่งหน้าเซเว่นแล้วกันทุกคนแต่ว่าจะต้องข้ามฝั่งไปฝั่งนู้น นู่นอยู่ฝั่งนู้นเลย นี่ ฝั่งเซเว่นมีเยอะเลยยินจะกินอะไร นี่มีโรตีด้วยลูก มีลูกชิ้นโรตีฝั่งนู้นก็โรตี นี่มีลูกชิ้นทอด นี่กินไหม
ได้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 
นี่กินไหม อะไร ไก่ทอด น้องจะกินไก่ทอดอ่ะ จะให้มีมี่หยิบให้โอเคไหม มีมี่ลูกจะเอาไก่ทอด ติดินจะเอาไก่ทอด กินเหรอ จริงปะเนี่ย ได้ไง
อันนี้เหรอ
เอาอะไร อันไหน
น้องไก่เหรอ อันนี้ ไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ฮะ แน่ใจ โอเคเว่นถูกต้องไปกันเลย ไปเซเว่นนี่ดินจะกินอะไรไม่รู้เซเว่น ป๊าป๊ามีอาการไออยู่ เดี๋ยวป๊าหายาแก้ไอ อาปาเช่ดีไหม ได้ผลไหมอาปาเช่มาคำป้อมแล้วกัน ได้แหละเดดินเอาอะไร
มาลงมาเดินเลย
เดินไหม ทำไมไม่เดิน
เราไปเลือกขนมแบบนี้
ไปเลือกขนมกับมิมิ
ซื้อขนม ไปดูตุนตุนชื่อตุนชื่อตุน
ไป ปาปิก้า ดินกินเหรอ ใหญ่ไปเอาห่อเล็กของน้องอันนี้ โอเคไหม โอเค มึงจะเอานี้เหรอ กินได้หมดเหรอ
ไม่จะมีกลัวว่าอ้วน
อ่ะ นี่ออกจากเซเว่นแล้วนะฮะ ก็ ซื้อกันหลายอย่างเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาข้าวกันตรงร้านแรกแล้วกันนะ ร้านที่เราออกมาจากโรงแรมแล้วก็เลี้ยวขวาเป็นร้านแรกนะครับ ไป กลับไปร้านนู่นเลย แล้วก็เดี๋ยวซื้อกลับไปกินที่ห้องกันดีกว่า เผื่อว่าเด็ก งอแงใช่ไหม งอแงไหม
เผื่อว่าเด็กงอแงกว่าอีอี
<laughs>
อีอีไหม
ใช่มีเด็กบ่นปวดอีอีอยู่ครับ ไม่ได้เดี๋ยวมาอีอีที่ร้านข้าวก็ อ่ะ กินอะไร ต้องกลับไปแปรงฟันด้วยนะ
ยินอยากฟันดำสิ
ต้องกลับไปแปรงฟันด้วยนะ
อม
ของเล่น
ใช่ใช่
ป้ากินด้วยไหม ป้าขอกินหน่อย เอา ใครซื้อให้ เดี๋ยว โอเคของนินนินแต่มีมี่ซื้อให้
มิมี่กินด้วยได้ไหมคะ
แล้วป้ากินด้วยได้ไหมอ่ะ ป้าขอหน่อย โอ้โหขี้เหนียวจังเลย
ให้ไหมให้ไหม
ขออันหนึ่ง ได้ไหม
ให้ไหม
ขออันเดียว อุ้ยให้ทั้งหมดเลยเหรอ อ่ะหยิบให้ป้าก็ได้อ่ะ ขออันเดียว โอ้ยให้อีกไหม ให้อีก เอา
ให้ป๊าป๊าอุ้ม
อุ้มนะ
เอามาตรงนี้ถือเอง
ไปกลับที่พักกัน เย้ ร้านนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ กินข้าว ตอนค่ำกันทุกคน
รีกรมพระศรีสวพระขัตติยราชนารี
กะเพราก็อร่อยไหม
เสด็จออก ทรงบรรยายในวิชาเรื่องการ
ก็ ไปกินร้านนี้กันได้ครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษาสู่ประชาชนได้ ในของเซลล์และยีนยับยั้งการกลายพันธุ์ของยีนชิ้นส่วนของโครโมโซม
ลูกชิ้นมาด้วย
สามารถเพิ่มมะเร็งหลายชนิดที่ทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบ
กินน้ำนะ กินเป็ดเหรอ ไม่ เดี๋ยวนะ
ประธานองค์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิไลและความสำคัญมากน้อยเพียงใด
อร่อย อร่อยไหมคะ ลินลินกินอะไร
ขึ้นอยู่กับความจริงใจ
ลูกชิ้น
การนำไปใช้เป็นที่ดีที่เจริญ
เย่
ส่วนความบริสุทธิ์ใจหมายถึงการนำความรู้ไปใช้
คืออะไรอ่ะ สวัสดีตอนเช้ามีเด็กหาว สวัสดีตอนเช้าครับผม ลินลินตื่นสายไหมวันนี้ ตื่นสายไหมคะ ตื่นสายเหรอ ดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จะน้ำ
จะน้ำตื่นมาก็จะน้ำเลย จะไปเล่นน้ำอีกเหรอ โอ้ย โอเคฮะเดี๋ยวเช้านี้นะครับเดี๋ยวจะพาลูกสาวไปเล่นน้ำอีกรอบหนึ่ง ลินลินพร้อมยัง
บนนี้
ถ้าพร้อมแล้วไปกัน
ไปกันเลย
โอเค
ใครก็รู้ว่ายิบพาเที่ยวก็มีแต่ความสนุกครื้นเครง หยิบพาชมเมืองไกลๆเสียงหัวเราะดังไปทุกที
อ่ะไม่เล่นสายเด็กได้เหรอ
ไอรินและอดาเคียงข้างกันเสมอ
ผู้ใหญ่
ทำไมสายเด็กเป็นยังไง
ดินโตแล้ว2 ขวบแล้ววันนี้
ยิบพาเที่ยวกับครอบครัวสุดรักการเดินทางที่ทำให้ใจเบิกบานในทุกวันคือการผจญภัยเราไม่หยุดนิ่งในเส้นทางที่สวยงาม
เอ้ยลูกลิงที่ไหนเกาะหลัง
เนี่ย โอเคเช็คเอาท์นะครับ กลับบ้านแล้ว นี่เห็นช้างไง ช้าง อันนี้ละ โอเค ไป เฮ้ย อ่ะพาไป ไหนคันไหนรถป๊าป๊า อยู่ตรงไหนอ่ะพาไปป๊าป๊าไปไม่ถูกเร็ว คันไหน ใช่หรือเปล่า ป๊าป๊าไปไม่ถูกพาไปเร็ว อ๋อคันนั้นใช่ไหม ลินจำได้เหรอ จำรถป๊าป๊าได้นะเก่งจังเลย ไปกันเลย อ่ะเปิดประตู โอเคฮะ EP นี้ยิบพาเที่ยวก็จบลงไปนะครับสำหรับทริป3 วัน 2 คืนนะฮะไป2ที่ที่แรกก็คือที่ซิกเกอร์นะครับแล้วก็ตามะโฮเทลเอาเป็นว่าเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปพักกันที่ไหนอีกติดตามชมกับ EP ต่อไปนะฮะสำหรับ EP นี้ยิบพาเที่ยวต้องลาไปก่อนเรียน bye bye เร็ว bye bye เย้ อ่ะไหนพูดชื่อช่องป๊าป๊าหน่อย ยิบ พา เที่ยว เย้